อันนี้ก็ส่งมาซ่อมนะครับ เพราะว่าสตาร์ทแล้วไฟไม่ออกคอยหัวเทียน นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไม่มีรถลองเนาะผมก็เลยต้องเอาเวฟนี่แหละเอาเวฟ Super Cub นี่ลอง พอดีว่าไอ้เวฟดีม Super Cub อะไรพวกเนี้ยมันไม่มี map sensor แล้วก็ไม่มีไอ้เซนเซอร์มุมเอียง มันจะแจ้งโค้ดนะครับ แล้วก็ table ของไอ้พวกเซนเซอร์อุณหภูมินะครับ พวกนี้มันจะไม่ตรง โอเค มันก็เลยมีโค้ดเตือน เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเลยแล้วกันนะ
เบื้องต้นนะครับคือคันนี้เขาแจ้งมาว่าไฟไม่ออก ไฟไม่ออกคอยหัวเทียน เราโอเคจัดการเข้าไปเรียบร้อยพร้อมกับว่าเจ้าของเนี่ยเขาอยากได้ remap เขาอยากให้ remap เปิดรอบไปด้วยเพราะว่าสิ่งที่เขาแจ้งมาเนี่ยก็คือ รถเดิมนะครับของเขาเนี่ยมันตัดอยู่ที่126 127ทีนี้เขาอยาก จะได้ให้มันเพิ่มกว่านี้ผมก็เปิดรอบไปนะครับเป็น 12,500 รอบ RPM แต่ที่ผมจะไม่ปิดให้ดูแล้วกันว่ารอบมันถึง 12,000 หรือเปล่าเพราะว่า 12,500 อ่ะมันค่อนข้างที่เยอะไปสำหรับรถคันนี้นะ ถ้าอยากได้ เราจัดให้ครับ เดี๋ยวยังไงก็ วันนี้จะส่งกลับแล้วกันครับสำหรับกล่อง CBR150 ใบนี้ อาการก็คือไฟไม่ออกคอยนะครับ พร้อม remap ไปด้วย โอเค ยังไงก็ ถ้าใครจะทำนะครับก็ส่งมาทำได้ สำหรับกล่องที่
สำหรับกล่องที่มันไม่ติดนะครับ ไฟไม่ออกคอย ปั๊มติ๊กดังค้างพวกนี้ก็รับนะครับโอเค นะครับ อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้จะส่งกลับนะครับช่วงบ่ายไปแล้วครับ